สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม วันนี้พาพี่น้องมาดู พอดีมาส่งอาจารย์ครับ มาส่งคุณครูเลย แวะมาทานข้าวครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ เขาฉกรรจ์สระแก้วนะครับ สวยงามมากเลย อันนี้เป็นร้านอาหารนะครับนี่ ทางเข้า โอ้โหแจ๋วมากเลย วิวดีมากเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นลำใหญ่ครับ สวยงาม สวยงาม โอ้ มีชิงช้าสวรรค์ด้วยนะฮะพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็น สถานที่ให้เด็กนะ ระบายสี โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วร้านอาหารนี่แจ๋วมากเลย โอ้ มีตรูด้วยครับ ตรู ตรูถม
เอาข้าวสวยเหรอข้าวเหนียว
ข้าวสวยครับ ข้าวเหนียวง่วงนอน <laughs> นี่ครับบรรยากาศ เอ้ย
នេះឯខាងនោះល្អ
สวยงาม ทำไงจะขึ้นไปข้างบนได้นี่ <laughs> ก็ทำไมมั้งเนาะ
មក
อืม
យ៉ាងវាគួយមកស្ថាគួយជ្រឹះធ្លាក់រុយមើលទៅ
อืมมันเทียกอะไรด้วยนี่
នោះមើលមើលស្នាមគួយសក់ សក់មើលទៅខូតមើល
ว่า เดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศภายในร้านนะครับพี่น้อง โอ้ แจ๋วเลย ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารร้านกาแฟนะครับ ข้างใน ชื่อร้านอะไรผมก็ไม่รู้นะ โอ้ มีเขามีเราคาเฟ่ อ๋อ นี่ชื่อเขาครับ มีเขามีเราคาเฟ่นะครับ หน้าตาธรรมดา แต่วาจากินใจเยะ จีบได้ คิวไม่ยาว เย้ I love you นี่อ่านทะโอ้ยสิไหน อ่านว่าอะไร <laughs> อ่านไม่ออกนะ
ไม่ได้ใช้ได้หรอกคนราคาไม่
คนน่ารักอยู่ตรงนี้ เย้สนำแต่ โอ้ อันนี้มีป้ายบอกทางด้วยนะนี่ ปราสาท ด้วยหนู ปราสาทสดกกอกทม คืออะไร ปราสาทสดกกอกทม อ่านถูกไหมนี่ <laughs> แปดสิบเก้า กิโลเมตร ทับทิมสยาม ศูนย์ห้าห้าแปด ตราดลงเกลือ หกสิบ โอ้ สวยงามครับ สวยงาม นี่ครับ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศนะฮะ อุ้ย มีแบทแมนด้วย โอ้ อะไรนี่ แบทแมนบ่ <laughs> โอ้สวยงามครับสวยงาม ถ้า ยามเย็นๆนี่โอ้โหบรรยากาศน่าจะสวยมากเลย นี่ก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับ เนี่ยผมชอบตรงนี้แหละ เนี่ย เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาดูนะผมชอบมากเลยตรงเนี้ย โอ้บ้านผัวเขา ถ้าบ้านเมียเขานี่เรียบร้อย <laughs> โอ้บ้านชู้ บ้านชู้ก็มีเอ้า ไหนบ้านเมียเขาอยู่ตรงไหนนี่ผมจะไป <laughs> โอ้แจ๋วแจ๋ว บรรยากาศสวยมากนะครับทุกคน <laughs> แต่เสียดาย ตอนนี้ดอกไม้แห้งเหี่ยวครับ อืม ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านสละโสด โอ้ตรงนี้สละโสดครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นพิษโควิดแล้วครับเลย ไม่ค่อยได้ปรับปรุงเท่าไหร่เนาะ ช่วงนี้ เนี่ย นี่ไงบ้านกิ๊กเออนี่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  ศูนย์จุดสามอ้าวอีกสามร้อยเมตรเอาตรงไหนบ้านกิ๊ก นี่ไงบ้านผัวเรา โอ้บ้านผัวเราทำไมอยู่ไกลแท้พี่น้อง <laughs> เออ นะ นี่ครับ โอ้ตรงนั้นก็จะเป็นทางเข้าร้านครับ บรรยากาศดีมากเลย ชอบชอบชอบ ถ้าดอกไม้เต็มนี่สวยงามมากเลยนะครับทุกคน แต่ตอนนี้ดอกไม้ แห้งเหี่ยวครับ แจ๋ว โอ้ฝั่งนู้นก็จะมีตากอากาศครับสถานที่ตากอากาศ ชมวิวด้านบน โน่นนะ โอ้นี่ จุดถ่ายรูปครับ สวยงามเลย โอ้ สุดจัด เฮ้ยนี่มันยักษ์เขียวนี่หว่า ยักษ์เขียวก็มาครับยักษ์เขียว ยักษ์เขียวสงสัยสงสัย สงสัยยักษ์เขียวเมื่อยแล้วครับ ต้องตอนนี้ต้องผูกเชือกไว้แล้ว นะครับบรรยากาศ อันนี้ก็กำลังสั่งข้าวอยู่นะ เขาฉกรรจ์อำเภอเขาฉกรรจ์ใช่ปะ
อืม
อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้ว สระแก้วหรือสระแก้วสระวะขึ้นได้ไหมนี่ โอ้มีบันไดขึ้นเขาครับนี่บันไดขึ้นเขา
เราลองทายเลยเรื่องไทย เลย
โอ้แจ๋ว
ลองทาย
บึ๊บ มันเป็นเขาแบบมันเหมือนไม่ใช่ดินนะ เนาะน่าจะเป็นหินครับ เป็นหินเนาะ อืม แต่ต้นไม้ก็สามารถเกิดได้นั่นนะก็ต้องมีดินด้วยแหละ สมดินสมหินเนาะ เนี่ย
เราเราลึกได้เราสร้าง
<laughs> ถ้าใครขึ้นได้นี่น่าจะเก่งมากนะ ไม่รู้ว่ามีคนขึ้นไปถึงยอดหรือยังครับนี่ อันนี้เป็นลูกลูกหนึ่งฝั่งนี้อีกลูกหนึ่ง สวยงามจริงๆ บรรยากาศก็เงียบดีนะครับตรงแถวเนี้ยเงียบดีมากเลย บรรยากาศน่ามาพักผ่อนครับนี่ ภูเขามันชันมากนะครับตรงๆเลย ฝั่งนู้นก็จะเป็นชิงช้าสวรรค์นะครับ อู้ชิงช้าสวรรค์ ไปได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ ใช้ได้ไหมนี่ ก็ยังมีเครื่องด้วยดิ ยังมีเครื่องอยู่ด้วยพี่น้อง น่าจะใช้ได้อยู่นะครับนี่ น่าจะใช้ได้อยู่แหละ แต่ช่วงโควิดก็เลยไม่ค่อยได้ ร้านเพิ่งมาเปิดน่าจะเพิ่งน่าจะ เพิ่งมาเปิดคืนนะครับ เนี่ยแจ๋ว ฝั่งนั้นก็จะเป็นสวนลำไยนะครับนั่นมีแต่ลำไยเลย นั่นก็ต้นลำไยนะครับนี่ ส่วนนี้ก็จุดพักผ่อนของเด็กครับนี่ ระบายสีนะ โอ้สวยงามครับสวยงาม เดี๋ยวพาไปดูฝั่งโน้นครับฝั่งโน้นก็จะเป็นสถานที่ตากอากาศ เป็นด่านฟ้านะครับ
ข้าวเหนียวไม่มีนะ
เออโอเค หันมาทางนี้ เอาหน้ากากออก
โอ้ สวยงามสวยงามมากเลย โอ้ ขึ้นไปข้างบนได้นะนี่ ห้องน้ำสามกิโลเมตรโอ้จะเดินไปถึงไหมนี่ <laughs> อ่ะเดี๋ยว <laughs> ห้องน้ำอยู่ไกลมากครับสามกิโลเมตรนะครับพี่น้อง <laughs> เออ โอ้สามกิโลเมตรจริงๆด้วยนี่ โอ้มีอุโมงค์ด้วยครับ อุโมงค์นี่เวลา อ่าผลสุกนะ เด็ดกินได้นะครับนี่ อันนี้น่าจะต้นหม่อนแหละ โอ้ต้นหม่อนหรือต้นไหมต้นหม่อนบ่ <laughs> โอ้ข้างหลังนี่จะเป็นสวนลำไยนะครับพี่น้อง อืม สวนลำไยครับนี่ โอ้ ถ้าสุกก็เด็ดกินได้ <laughs> โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้นี่ครับวิวข้างหลัง อ่ะคลิปนี้ก็โอเคครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับวันนี้ก็มาสระแก้วครับมาส่งคุณครู ก็จะกลับบ้านคืนครับตอนนี้ถึงแล้วพักทาน ข้าวก็ไปส่งคุณครูที่ห้องพักแล้วก็จะกลับบ้านคืนครับ ชมคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ